สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว wannisa Thapwong ค่ะ เลขที่ สิบสองม สี่ทับหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะจะเริ่มจากข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่าถ้า x y และ z นะคะ เป็นจำนวนจริงนะคะ จะทำให้ x ลบ y บวก สอง z เท่ากับ เก้า สอง x บวก y ลบ z เท่ากับ ศูนย์ สาม x ลบ สอง y บวก z เท่ากับ สิบเอ็ด แล้ว x นะคะมีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะคะ อย่างแรกนะคะเรานะคะจะยกนะคะโจทย์นะคะลงมาเขียนก่อนนะคะ แล้วเรานะคะจะทำการถอดเลขนะคะออกจากตัวแปรนะคะ ก็จะได้เป็น x นะคะไม่มีอะไรอยู่ข้างหน้าก็คือหนึ่งนะคะ y นะคะก็จะมีลบหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ลบสองนะคะ แล้วก็ z นะคะ z ก็จะมีสอง ลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งนะคะ ตรงข้างหลังนะคะเรานะคะก็จะเขียนเป็นเอ่อ x y z นะคะ เพื่อจะให้เรารู้แถวนะคะ ตรงฝั่งข้างหลังนี้นะคะ เรานะคะจะนำตัวนี้นะคะมาเขียนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเรานะคะก็จะมาหา x นะคะ เรานะคะก็จะเริ่มเขียนหา det ax นะคะ ส่วน det a นะคะ พอเราเขียนอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเรานะคะจะยกตัวนี้ลงมาเขียนตรงนี้นะคะ แล้วก็แทนแถวแถวนี้นะคะ แถวนี้นะคะเป็น x นะคะเราจะแทนแถวนี้นะคะด้วยตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแถว x นะคะจะได้เป็นเก้า ศูนย์ สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็สองแถวที่เหลือก็เขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนสองหลักใช่ไหมคะสองหลักเราเรานะคะจะเขียนเอ่อสองอันนี้นะคะ เพิ่มลงไปในข้างหลังนะคะ ขอโทษค่ะ จะเป็นลบหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ลบสองนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ det a นะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เราจะยกตัวนี้ลงมาเขียนเลยนะคะ แล้วเรานะคะก็จะเติมสองหลักข้างหน้านะคะ เพิ่มไปนะคะ พอเราเขียนเสร็จแล้วนะคะ เรานะคะจะทำการคูณแทงล่างก่อนนะคะ แล้วค่อย แล้วเราค่อยลบกับคูณแทงบนนะคะ อย่างนี้นะคะ มันก็จะได้นะคะเป็นแถวนี้นะคะก็ได้เป็นเก้านะคะ นะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นเก้านะคะ อันนี้นะคะลบคูณลบได้บวกนะ ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ดนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้สองคูณกับลบสองก็ได้ลบสี่นะคะ แต่ว่าลบสี่คูณกับศูนย์ก็ได้ ก็จะได้ศูนย์นะคะ แล้วก็ลบกับแทงบนนะคะ แทงบนนะคะ ตัวแรกนะคะก็ได้เป็น ยี่สิบสองนะคะ ตัวที่สองนะคะ ลบสองคูณลบหนึ่งก็จะได้สองนะคะ แล้วสองคูณเก้าก็ได้เป็นสิบแปดนะคะ มันก็จะเป็น บวกสิบแปด แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นศูนย์นะ ตรงช่องนี้นะคะก็จะได้เป็นยี่สิบ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น สี่สิบนะคะ ซึ่งยี่สิบลบสี่สิบมันก็จะเหลือ ลบยี่สิบนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเท่ากับลบยี่สิบ ส่วนข้างล่างนะคะก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ข้างล่างนะคะก็จะเป็นลบสี่ลบกับลบหกเนาะมันจะเป็นลบสิบนะคะ แล้วก็จะเขียนส่วนข้างล่างนะคะของ เอส เอ ข้างล่างนะคะเป็นลบสิบ ซึ่งนะคะ พอมันหารกันแล้วนะคะ มันก็จะเหลือ สองนะคะ เพราะว่า สิบ หนึ่ง สิบ สิบ สอง ยี่สิบนะคะ แล้วก็ลบหารลบเนาะก็จะได้บวกนะคะ คำตอบของเรานะคะ x ของเรานะคะ ก็จะเท่ากับ สองนะคะ ซึ่งจะตอบ ข้อสามนะคะ